เอาละครับผมกลับมาก็ผมน่านอนเล่นเกมนะครับเกมนี้ชื่อว่า Mount and Blade Bannerlord นะครับผมและแล้วเราก็หยุดไปได้หลายวันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับดอมแห่งซงนะครับผมดอมแห่งซงนะครับผมหลังจากที่เราพ่ายแพ้กับมันมาในสงครามหลายต่อหลายครั้งนะครับก็ตัดสินใจที่จะถอยทัพมาที่เมืองไมชีนะครับผมถอยทัพมาที่เมืองไมชีนะครับตอนนี้พวกเรามีกันอยู่แค่ เอ่อสามร้อยกว่าคนนะครับสามร้อยกว่าคนนะครับผมแน่นอนนะครับเราจะเขาเรียกว่าไงอะเตะเพื่อนเราออกจากกองทัพไปนะครับผมเอามาแนวไหนอีกวะเนี่ยประชาคมนะครับผมยกเลิกกองทัพนะครับแล้วก็กลับเข้าไปในเมืองนะครับจากนั้นก็ปล่อยให้มันมาจุกบุกโจมตีนะครับของกองทัพเรานะครับหรือว่าก็จะทำให้เราหนีได้ง่ายขึ้นนะครับผมเฮ้ยหรือว่าเรียกมาใหม่ เอาเอาไอ้ลูกคูดาวคูดาวก่อนแม่งเอ้ยเราไม่น่าไอ้นี่เลยนะลดใหม่ลดใหม่ก่อนนะครับลองลดใหม่กู หรือว่าจะเอาเจ็ดร้อยปะทะกับสามร้อยดีเออเอาเจ็ดร้อยปะทะกับสามร้อยดีกว่านะครับผมอ่ะลดใหม่ลดใหม่เมื่อกี้จะไล่ไล่กองทัพออกทำไมวะ เออไปปะทะแม่งข้างนอกดีกว่านะครับผมไม่ให้ศัตรูมันมาบุกเมืองของเราได้นะไม่งั้นเมืองเราจะเขาเรียกว่าอะไร ค่าใช้จ่ายจะลดลงอีกนะครับผมค่าใช้จ่ายจะลดลงอีกนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้จะพาบวกเลยนะครับผม เปิดตัว แล้วออกไปบวกเลยว่าล่ะในกองในเมืองเรามีอ่าสามร้อยนะครับผมแล้วข้างหน้าโอ้มันไม่กล้าบวกหรอกทั้งนั้นอ่ะแล้วเราไปบวกไอ้นู่นเลยวะล่ะ อืมตอนนี้เราเลือดเราเหลือสามสิบหกอ๋อต้องนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน มันไม่กล้าบวกหรอกถ้าเรานอนเห็นนะอ่าให้เลือดให้เลือดเต็มก่อนให้เลือดเต็มก่อนนะครับไม่ไหวว่าเมื่อกี้นี้นะครับผมเมื่อกี้นี้เราอาจจะพ่ายพ่ายแพ้นะครับพ่ายแพ้กับมันนะครับสำหรับ part ที่แล้วนะครับผม part นี้เราจะไม่ยอมถอยไปเด็ดขาดนะครับผมรุ่นน้องเริ่มเกิดข้อครหาแล้วว่าท่านแม่ทัพพาข้าหนีทำไมอะไรเงี้ยนะครับผมไม่พาหนีแล้วรอบนี้เราพาบวกเลยนะไอ้เจ็ดสิบเอ็ดนะมาบุกตีหมู่บ้านนะครับผม แรกครับบวกเข้าแม่งไปก่อนเลยมึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะกูมาแล้วมาในป่าแล้วเนี่ยเอาหนีเฉย เอาแล้วก็มันก็อ่าได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้มึงมาตีเมืองเมียกูเหรอนะครับผมเอาว่าหลังจากเราออกมานะครับผม ไอ้นี่ก็ร้ายจริงๆร้ายจริงๆเดี๋ยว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  ให้ เขี่ยวไปสักกองทัพหนึ่งก่อนนะครับผมเขี่ยวไปสักกองทัพหนึ่งก่อนเออให้มันเฝ้าแถวนี้หน่อยเว้ย แม่งอย่าตีแต่หมู่บ้านผมเอามึงกลับไปเฝ้าหน่อยโอ้โห โคตรเยอะ พันกว่า นะครับผม พันกว่าเลยเหรอ มา เอาวะ มันได้เวลาแล้วนะที่ดอมแห่งแดนซงของอย่างเรานะครับผมจะต้องบวกกับศัตรูที่ไม่รู้ว่าพันเจ็ดอ่ะทุกคนพันเจ็ด มันมาพันเจ็ดพันแปดอ่ะโอ้โหมันจะตีเมืองเราแล้วเอาแล้วโอ้โหหมอ level up ครับเนื่องจากว่า อ่าแข็งแกร่งเกินไปนะครับแข็งแกร่งเกินไป โอ้โหมาไม่ต้องเข้ามานะเดี๋ยวกูไปลุยเดียวเลยมา มาครับผมอ่ะตอนนี้นะครับเมียเราจะแย่เอานะครับเมียเราจะแย่เอาเฮ้ยมีมีคนถอนตัวเว้ยมีกองทัพบางกองทัพถอนตัวเว้ยเข้าไปคุยดิถอนตัวเหรอเฮ้ย
Hey. Hey.
เออขอคุยหน่อยดีมาก เจ้าอาจจะเอ่อกลุ่มฟงกลุ่มฟอกอะไรไม่รู้ยืนยัง อ่าอะไรวะเนี่ย อ่า อ่า <laughs> อะไรวะเออช่างมันมันยอมแพ้เรานะครับผมเออเราไปข่มขู่มันนะครับผม เอาวะเข้าไปก่อนครับเข้าไปก่อนโดนโจมเอา โดนโจมตีอยู่นะครับผมเอาแล้วก็เข้าไปช่วยเลยแล้วครับผมตอนนี้นะครับภรรยาของเราอยู่ในเมืองเพียงคนเดียวนะครับผมภรรยาคนที่สามนะครับผมก็ก็ก็ เข้าไปเลยแล้วการบวกเข้าไปนะครับเราจะสูญเสียนะครับผมเจ้าเจ้าสู้ฝ่าเข้าไปในประตูนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เรียกเข้ามาพอเปิดประตูเรียบร้อยสรุปทหารเสียไปสิบสี่ทหารราบเสียไปสิบสามธนูสองม้าเจ็ดโอ้เอาว่ะไปช่วยไมชีเออหลังจากนั้นก็ บวกกันบวกกันแล้วเอาว่าสงครามครั้งนี้นะครับเป็นสงครามใหญ่ระหว่างมันพันเจ็ดร้อยแปดร้อยนายนะครับบวกกับเราเพียงสามหกร้อยนายนะครับผมเอาว่า ปกป้องเมืองข้าไว้ไอ้พวกนี้มันต้องมันต้องมันต้องเจอพลังป้องกันของเราซะแล้วไม่รู้ไม่รู้อะไรซะแล้วว่าพลังป้องกันของผมมันไร้ไร้กาจเพียงใดไอ้นี่มันต้องเจออุ้ยลืม save <laughs> อุ้ยอุ้ยลืม save แม่งเอ้ยถ้าย้อนนี่ย้อนไกลเลยนะ อืมย้อนย้อนไกลเลยนะเอาว่ามึงดู มึงดูไหนศัตรูมาจากทิศทางใดนะครับผมมาบังอาจมากบังอาจมากที่บังอาจมากที่มาเล่นงานเมียเรานะครับผมเอาว่าไอ้นี่มันอ่า มีอิทธิพลกับทหารบกนะครับผมทหารบกเพราะฉะนั้นไปไปประตูนู้นนะครับผม มีอิทธิพลทหารบกไปประตูประตูไหนก็ได้ประตูไอ้นี่เป็นทหารธนูหมดเลยอ่ะไปเสริมกับไอ้ ผู้รอบรู้แล้วกันส่วนไอ้นี่มีอิทธิพลกับทหารธนูเยอะมากนะครับผมประตูไหนไม่ได้เสริมประตูที่สองไม่ได้เสริมมาส่วนเราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหน เราเดี๋ยวไปเสริมพี่ เดี๋ยวจะไปยิงเนี่ยผมจะไปยิงอ่าตรงไหนดีวะไหนศัตรูมันเอาอะไรมามั่ง ศัตรูมาทางนี้หนึ่งนายอ๋อทางนี้ว่ะมีบันไดนะครับผมมีบันไดมีรถกระทุ้งไหมมันมีรถกระทุ้งไหม ดูไม่ค่อยออกเลยรถกระทุ้งมันอยู่ไหนวะไม่มีรถกระทุ้งนะอ๋อมันมีบันไดสองฝั่งเลยนะครับขวาซ้ายนะครับผมรถกระทุ้งเหมือนจะไม่มีนะ อืมถ้ารถกระทุ้งไม่มีนี่สบายนะผมบอกให้ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวผมจะอันดับแรกจะโจมตีรถกระทุ้งมันนะครับผมอันเดียวเราต้องมาตรงนี้ก่อน มาที่ ไอ วี ไอ วี อยู่ไหนวะ ไอ วี อยู่นี่ปะ เออไอวีอยู่นี่โอเค ไป เอาละ มามาไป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 บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปมีรถกระทุงไหมไม่มีรถกระทุงซะด้วยสบายนั่นไงล่ะมึงมา มึงมาพันหกก็พันหกเด้พันหกก็พันหกเด้มันจะขึ้นมายังไงวะอ่ะถ้าไม่มีรถกระทุงอ่ะพันหกอ่ะ โอ้โหอ๋อมาอย่างงี้เหรอมาอย่างงี้เหรอมาอย่างงี้ก็เสร็จดิพี่น้อง มาอย่างงี้ก็เสร็จพี่ดิน้องเอาว่า ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอ้โอ้ลืมวิธีดูวิธีบังคับเล็กน้อยนะครับผมเอาว่าเราจะใช้ไอ้ ลูกกระสุนนี่มึงเจอ กูจะหย่อนลงหัวแม่งให้หมดเลยนั่นแหละโอ้โหมันถึงไหมวะถึงไหมวะ ถึงไหมเอาถึงด้วยเสร็จโอ้โห บันเทิงละมึงบันเทิงละมึงบันเทิงละมึงกูโยนรัวๆเขาเรียกโยนรัวๆรู้จักโยนรัวๆไหมระเบิดระเบิดระเบิดภูเขาเผากระท่อมระเบิดภูเขาเผากระท่อมมา มา ระเบิดภูเขาเผากระท่อมมามามึงขึ้นมาขึ้นมากี่สิบกี่หมื่นก็ขึ้นมากี่สิบกี่หมื่นก็ขึ้นมา กี่สิบกี่หมื่นก็ ขึ้นมาขึ้นมาสิ ขึ้นมาโอ้โหพลาดแล้วพลาดแล้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมไม่มีรถกระทุงจริงๆนะไม่มีรถกระทุงนะ อ๋ออู้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอันตรายมากฝั่งนู้นอันตรายมากมึงลองยิงนี่มึงยิงไปยิงยิงไปได้ไหมถอยดิถอยดิ ถอยดิยิงสุดดิยิงสุดดิ โอ้สุดได้แค่นี้ว่ะ สุดได้แค่นี้สุดได้แค่นี้โอเคโอเคโอเคสุดได้แค่นี้ สุดได้แค่นี้ โอเคสุดได้แค่นี้ปล่อยช่างมันช่างมันสุดได้แค่นี้ไม่เป็นไร แล้วฝั่งนู้นปืนอะไรวะยิงอยู่โอ้ยต้องต้องใช้อะไรสักอย่างแล้วแต่ผมกันตรงนี้ก่อนนะครับผมกันตรงนี้ก่อน เอาวะมา มารัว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 ไปสูญเสียไปเท่าไหร่สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วสูญเสียไปเท่าไหร่แล้ว สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วมึงขึ้นมาไม่ได้หรอกฝั่งนี้อาจจะเราอาจจะกันทางเดียวก่อนนะครับส่วนฝั่งนู้นเอาไว้ที่หลังนะครับผมเออเป็นไงเป็นไงเป็นไง มันขึ้นมายังไงวะเอาเอาปีนเหรอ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 มามา ปีนหืมหืม ปีนล่วงไปดิล่วงไปล่วงไป มาล่วงไปล่วงไป บึ้มโหผมว่าผมไปสู้ช่วยตรงนู้นบ้างดีกว่าวะไปช่วยตรงนู้นบ้างดีกว่าวะเอาว่าเฮ้ยโอ้โหกับหูทหารเราล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับจากการยิงธนูนะครับผมเดี๋ยวผมไปช่วยฝั่งขวาบ้างนะครับผมเดี๋ยวมันทะลักขึ้นมาจะแย่เอานะครับยิงยิงเข้าไปทหารดีมากทำดีมากทุกคนทำดีมาก ทำดีมากเดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัลแต่อันนี้อันดับแรกป้องกันเมืองก่อนป้องกันเมืองก่อนอ้าวไอ้มันเข้ามาข้างหน้าเหรอ เฮ้ยมันมีเข้ามาข้างหน้าด้วยเหรอ รถกระทุงก็ไม่มีเอ้ามันเข้ามายังไงวะเนี่ยอืมอืมอืม อืมอืมเข้ามาข้างหน้าไงวะเอ้าโอ้โห โอ้โหแย่ละแย่ละแย่ละมันเข้ามาเยอะมันเข้ามาเยอะ แทงมา ฟันบ่าเอ้ย บ่าเอ้ยมันมันขึ้นมาเหรอ เออมันขึ้นมาจากทางนั้นว่ะ ทางนั้นมันเสริมน้อยไปเหรอ ทางนั้นเสริมน้อยไปทุกคน บุกทะลวงมาละมันบุกทะลวงมาละ มันบุกทะลวงมาละ เฮ้ยนั่นน่าจะเป็นบอสน่าจะเป็นบอส ผู้หญิงอ่ะน่าจะเป็นบอส เอาวะเอาแม่ทัพมันก่อนเอาแม่ทัพมันก่อนเอาแม่ทัพมันก่อนใช่จริงๆด้วยแม่ทัพมันเอาวะเออล่วงไปล่วงไป ล่วงไป เออ มึงยิงไปทางนั้นดิยิงไปทางนั้นดิ ถอยดิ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 มามาเปลี่ยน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 เป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายลองยิงไปทางประตูดิยิงไปทางประตูได้ป่าวะ เบียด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 สวยเบียดสวย เบียดสวยเบียดสวยผมไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่ได้ว่ะ ต้องตกแต่งตรงนี้หน่อย โอ้ยโทษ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 จะตกแต่งจะตกแต่งไง โอ้ตกแต่งก็ไม่ได้วะโอ้ยชิบหายละมันขึ้นมาตรงนี้ละ เออเอามาเอามาเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วทุกคนศัตรูศัตรูบุกศัตรูบุกโอ้ เอาว่ะหมาหมูไม่กลัวกูมาเยอะนี่แหละมาเยอะมาเยอะเหรอมาเยอะเหรอมาเยอะมามาเยอะเหรอ มาเยอะแค่ไหนแค่ไหนคือใกล้ใกล้แค่ไหนคือใกล้ใกล้แค่ไหนคือใกล้ใกล้แค่ไหนคือใกล้แค่ไหนคือใกล้ใกล้แค่ไหนคือใกล้ใกล้แค่ไหนคือเอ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 อฟันไหม บวกเข้าไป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 เอาว่ะชิบหายแล้วต้องไปแล้วไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนโดดปึ๊บ โอ้โหมาทางนี้อีกอย่าฟันโอ้ยโอ้โห โอ้โหมาไงวะเนี่ย อืมอืมอืมไม่ชิบหายแล้วอย่าเยอะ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 ศัตรูเยอะศัตรูเยอะโอ้โหผมผมจะไปโอ้จะรอดไหมเนี่ยโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเวรกรรมแม่งกรรมโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาบามาบาอย่างนี้มาบาอย่างนี้ตายตายกูก็ตายกูเป็นกษัตริย์กูก็ตายได้เออถอยไปเออ ย้อนเวลาโอ้ยไม่ไหวว่ะ ปิดเลยนะครับผมเอาว่ะ
ไม่ไหวว่ะ เกมอัปเดตนะครับผมแต่
เอาว่ะ ศัตรูอ่าอยู่นั่นนะครับเราจะนอนนอนรอมันจะไม่กล้าเข้าเพราะว่าเรามีเยอะกว่านะครับผมแล้วผมก็จะทำการเขาเรียกว่า
สู้
วิ่งไปที่นี่นะครับผมวิ่งไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปล่อยทหาร ยุบกองทัพนะครับจากนั้นก็จากนั้นก็ผมก็จะกลับไปนอนในเมืองนะครับเพื่อรอรอนั่นไงศัตรูมานั่นไง ศัตรูมาพันแปดนั่นนะเห็นไหมอ่าพันแปดนะครับผมผมจะเข้าไปเป็นเกณฑ์เองเลยนะครับเกณฑ์ทหารเองเลยนะครับผมผมจะเข้าไปนะครับผม บุกเข้าไปปุ๊บปุ๊บพับปุ๊บโอ้โหรอบนี้ตายเยอะกว่าเดิมประมาณสามสิบแปดก็ยอมเข้าไปนะครับบวกเข้าไปนะครับผม ยุดยุด นะครับผมแล้วก็ทำการ ย้ายอุปกรณ์ใช้เครื่องยิงหินไฟ ย้ายอุปกรณ์ ใช้เครื่องยิงหินไฟ ย้ายอุปกรณ์ใช้เครื่องยิงหินไฟ ย้ายอุปกรณ์ใช้เครื่องยิงหินไฟไม่เอาหินธรรมดาหินธรรมดาต้านไม่ไหวหรอกต้องใช้เครื่องยิงหินไฟทั้งหมดนะครับผมต้องใช้เครื่องหินหินไฟทั้งหมดเดี๋ยวเดี๋ยวยกแล้วก่อนเอานักธนูเราต้องอัปเกรดเป็นนักธนูให้หมดนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็เรียกฉลงเฉลยอะไรมาเอามาเป็นพวกให้หมดตอนนี้เกณฑ์ไม้หมดเราต้องการทหารเป็นจำนวนมากนะครับผมต้องการทหารเป็นจำนวนมากเราจะสู้ได้ไหมต้านได้ไหมอ่ะมาวัดกันรู้มาวัดกันดูนะครับผมมาวัดมาวัดใจกันดูเอาวะหรือจะเอากันให้ตายตรงนี้เลยหรือไร เอาวะหนึ่งสองสามเริ่ม มามันก็มาเข้ามานี่เอาดิโอ้ยสร้างเสร็จหนึ่งสองสามอัน แม่งเอ้ยมีอันนึงยังสร้างไม่เสร็จแต่มันมันเริ่มที่จะ บุกแล้วนะครับมีการโหวตเจ้าเมืองเดี๋ยวขอเข้าสภาก่อนเมืองอะไรอ่ะ ปราสาทแอลรานอนแฮดโอเคละเว้นไปขี้เกียจนะครับขี้เกียจนะครับผม อ่าโอเค เอาละอย่าลืม save นะครับทุกคนอย่าลืม save นะครับผมเพราะว่าโอกาสที่เราจะแพ้มีสูงนะครับมันพันแปดเราหกร้อยนะครับผม save นะครับบันทึกก่อนเลยอ่าพันแปดระหว่างพันแปดกับหกร้อย <laughs> ใช่คนชอบ half sword ครับคนดูเลยคนดูน่าจะชอบกัน ยิงรถต่อกำแพงก่อนมันไม่ได้สร้างด้วยนะมันไม่ได้สร้างรถต่อกำแพงเอ้ยมันเอาสร้างมันสร้างแค่รถยิงหินนะเอ้ยมาแล้วเอออันดับแรกยิงรถต่อกำแพงก่อนแล้วก็ ถ้ามันมาทางบันไดอ่ะผมจะเอาหินระเบิดปาเอาปาเอาให้มันหมดพันแปดไปเลยนะครับผมเออรถต่อกำแพงใช่ใช่เราต้องทำการเดี๋ยวเดี๋ยวไปควบคุมเองเลยสำหรับไอ้รถต่อกำแพงอ่ะ เดี๋ยวจะผมเป็นคนยิงเองเลย แล้วโหลดนานซะบันทึกนานซะด้วยอ่ามาพอบ่นแล้วก็มาไปลุยอันดับแรกเราจะยิงรถต่อกำแพงก่อนนะครับแต่เมื่อกี้นี้ไม่มีรถต่อกำแพงนะแต่มันปีนบันไดขึ้นมาฝั่งเดียวไงแล้วเราก็แล้วมันก็ทะลักเข้ามาแล้วพวกทะลักเข้ามาพวกทหาร tier ห้า tier หกด้วยนะ มันสู้ไม่ไหววะถ้ามันทหาร tier ห้า tier หกมันสู้ไม่ไหววะเราสู้ไม่ไหว นะครับโอ้โหแล้วเป็นตอนกลางคืนนะครับผมมันเลือกที่จะบุกเราตอนกลางคืนเพราะฉะนั้น รถต่อกำแพงใช่ไหมอันนี้ปิดมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมอ่ามันจะใช้บันไดเห็นไหมเราจะเอารถอันเนี้ยคว้างคว้างคว้างเอานะครับผมอันนี้ก็คว้างคว้างคว้างเอาใช่ไหม เฮ้ยเอ้ามันใช้ ไอ้กำไอ้รถเลื่อนกำแพงเราจะเอ้ยอย่างนี้ก็สะดวกเลยนะครับผมถ้างั้นผมจะไปกำกับที่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับอันดับแรกผมจะวิ่งไป อันนี้เพื่อยิงรถต่อกำแพงนะครับผมจากนั้นก็พอหลังจากนั้นปุ๊บก็มาตรงนี้เพื่อยิงไอ้รถไอ้ อะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ ล้อ ล้อข้ามกำแพงอ่ะเอออันดับแรกไปก่อนไปก่อนเลยนี่ ลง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 จากม้านะครับผมอ่ามองเห็นหรือเปล่ามันมืดนะนี่แหละชัยชนะจะอยู่ตอนกลางคืนนี่แหละมาทุกคนเออต้านไว้ต้านไว้มากษัตริย์มาแล้วกษัตริย์ลงมือเองนะครับอันดับแรกเราต้องยิงรถต่อกำแพงก่อนใช่ใช่ใช่ คุณเป็นความคิดที่เยี่ยมยอดที่สุดนะครับผมยิงไปยิงไป ผมมามามา อันดับอันดับแรกลองวางวางเชิงก่อนอุ้ยมันก็มีรถเหมือนกันว่ะทุกคน ลงตรงไหนวะน่ะ โอ้โหลงไกลเชียวมึงยิงอะไรน่ะ อันดับแรกดูดูขีดก่อนเอาประมาณขีดนี้แล้วกัน ขีดนี้นะครับผมเอาขีดนี้เป็นหลักยิง สวยโอเค อ่า มากลางกลางมากลางขีดมาอีกขีดหนึ่งลงมาอีกขีดหนึ่งโอเคยิง อีกขีดหนึ่งเป๊ะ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 สวยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาอีกครึ่งขีดนะครับเลื่อนมาอีกครึ่งขีด ครึ่งขีดครึ่งขีดโอเค ยิงโอ้มันก็มีมันก็มีเครื่องยิงเหมือนกัน อ๋อสวยเอารถต่อกำแพงเรียบร้อย เออเออเออสวยสวยยิงไปยิงไปขวาขวาขวา แล้วก็ ยิง รถต่อกำแพงพังสวยรถต่อกำแพงพังแล้วก็เดี๋ยวไปยิงมัน ยิงมันไอ้ยิงไอ้กองนั้นโอ้โหกองนั้นน่ายิงมากกองนั้นน่ายิงมากเอามาเร็วเร็วเร็วใส่เร็วขอยิงสักนัดขอยิงสักนัด ยิงสวยตรงนี้แหละเต็มเต็มโอ้โหเอาเลยแล้วเราเราก็วิ่งไปวิ่งไปตรงนั้นนะครับไปไปที่เครื่องยิงหินอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมโอ้โหมาเป็นบานเลยว่ามาว่าแล้วแล้วตอนนี้เรากำหนดให้มันเอ่อใช่ครับมอดภาษาไทยครับแล้วเรากำหนดให้มันเหลือบุกมาแค่ทางนี้ทางเดียวนะครับเหลือทางบันไดแค่ทางเดียวนะครับผมเอาว่ามึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วแล้วตอนนี้แหละมันละสงครามครั้งนี้ละมันละทุกคนนะครับมันละมึงมังละมึงมา บางละม่อมเดี๋ยวเดี๋ยวตกแต่งกำแพงก่อนตกแต่งกำแพงตกแต่งกำแพง อันนี้อะไรเนี่ย หลบไปหลบไปหลบไปโอ๊ย เออโยนเข้าไป สวยโอ้โหเป๊ะๆเลยว่ะ เร็ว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 ต้านไว้ต้านไว้ เออต้านไว้ต้านรัวๆต้านรัวๆเราต้องเอาไอ้เพื่อนมากันกำแพงตรงนี้ให้หมดนะครับผมตอนนี้คงตรงนั้นมันคงไม่ต้องต้านแล้วอะ เหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับผมโยนอย่างเดียวทีนี้โยนอย่างเดียวโยนอย่างเดียว <laughs> โยนอย่างเดียวเออโยนอย่างเดียวไอ้คนคนฟันก็ฟันไปนะครับเราสายโยนโยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวโยนระเบิดอย่างเดียวเอาว่ะ เดี๋ยวตกแต่งกำแพงก่อนตกแต่งกำแพงก่อนเออตกแต่งกำแพงก่อนเอาว่ะมามา มาโยนอย่างเดียวรอบนี้โยนอย่างเดียวโยนอย่างเดียวมา โยนอย่างเดียวนะโยนอย่างเดียว โยนอย่างเดียวมามึงเข้ามาบวกเข้ามา บวกเข้ามาเพื่อนมึงสู้ไม่ได้นะนี่ขนาดนี้เหลือโจมตีแค่ทางเดียวแล้วนะ เออมามา มาไอ้เป็นศพตายเป็นเบือ ตายเป็นเบือตายเป็นเบือ ตายเป็นเบืออู้แม่งเอ้ย เออ เออเอาดิโอ้โหเอาวะ เอาวะควบคุมหน่อยควบคุมหน่อยควบคุมหน่อย เอาวะ โอ้ โอ้โอ้โหแม่งเอ้ยยิงกูแม่นซะด้วย ยิงกูตกกำแพงเลย ไอ้มันมีเครื่องยิงหินอยู่ว่ะ โอ้โหแม่งยิงแม่นซะด้วยเกือบตายดีไม่ตายไม่ตาย โอ้มาแล้ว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 เอ้ยโอ้โหเหยียดบนโถ เอาดิเอาดิมามามากี่ร้อยกี่พันก็มามากี่ร้อยกี่พันก็มาถ้าตราบใดยังมีระเบิดอยู่ในมือเราเนี่ย กี่ร้อยกี่พันก็เข้ามากี่ร้อยกี่พันก็เข้ามา ใหม่แล้ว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 โอ้เกือบไปเกือบไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้รักษา level up ครับผมผู้รักษา level up นะครับผม กี่ร้อยกี่พันกี่ร้อยกี่พันก็เข้ามามึงจะตีเมืองกูแตกอะยากไอ้น้องระดับใดยังมีกษัตริย์ยังอัวอยู่ ยังมีกษัตริย์ยังอัวอยู่ เอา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  เอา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  เอาเอาเอาแหลกเลยแหลกเลยทีนี้แหลกเลย เอาค้างค้างค้างไอ้บ้าเอ้ยค้าง ค้างเฉยเลยวะ โอ้ยค้างค้างเอาชิบหายแล้วค้างเกมค้างเกมค้างทุกคนเกมค้าง โอ้เกมค้าง โอ้ยมึงก็เลื่อนมาโดนกูอืมอืม เกมค้างเกมค้างอ๋อเกมค้างโอ้ย ทั้งหมดมารวมมาตรงนี้ ชาร์จแม่งเลยโอ้ยเกมค้างโอ้ย โอ้ยโอ้เกมกระตุกจัดเลยครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้กระตุกจัดเลยว่ะขยับไม่ได้เลยว่ะ เอาเอาอ๋อต้องเปลี่ยนปืนอ๋อกระตุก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 สุดๆกระตุกสุดๆโอ้โห มากี่ตัวมากี่ร้อยกระตุกสุดๆเอาว่ะ เอาว่ะโอ้โหมามาบานมาบานโอ้โห โอ้ยเกมกระตุกสุดๆเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออต่ำลงต่ำลง เออนี่อันนี้สูงมากไปอันนี้ลงปานกลางแล้วกันอันนี้ปานกลาง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเกมโอ้ยมันบั๊กตรงนี้อีกแล้วว่ะ โอเคได้แล้วได้แล้ว เออ โอเคเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันตายเป็นร้อยเป็นพัน เออ เออหมดยังหมดยังมึงเริ่มกลัวกูยังเนี่ย ลุยเข้าไปบุกเข้ามาตายบุกเข้ามาตายบุกเข้ามากี่ตัวแล้ววะ เราสังหารไปกี่ตัวแล้วห้าร้อยเหรอโอ้โหยังเหลือเป็นพันเลยวะมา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  มามาห้าร้อยเหรอห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยเหรอห้าร้อยเหรอเพิ่งฆ่าไปได้ห้าร้อยเองเหรอ เพิ่ง ฆ่าไปได้ห้าร้อยเองเหรอเพิ่งฆ่าไปได้ห้าร้อยเองเหรอ เพิ่งฆ่าไปได้ ห้าร้อยเองเหรอเอามาไงเนี่ยมาไงนะพ่อคุณ ป่าเลย อืมเออเริ่มเริ่มเริ่ม tier ต่ำแล้วเริ่มเป็นทหาร tier ต่ำแล้ว เออหนีไปแล้วเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้วเออ เอาว่า หนีแล้วเหรอหนีแล้วเหรอเอาว่าทหารมันหนีแล้วครับผมมันหนีแล้วมันหนีแล้ว ไล่ขยี้ ไล่ขยี้เกือบตายเหมือนกันดูเลือดดิโอ้เกมกระตุก อะไรขยี้มัน ไล่ขยี้มันยังสู้อยู่เหรอ ยังสู้อยู่เหรอยังมีกลุ่มยังไม่ถอยเหรอลูกลูกลูกพี่มึงสั่งถอยแล้วยังไม่ถอยเหรอ ยังไม่ถอยเหรอ ยังไม่ถอยเหรอ ยังไม่ถอยเหรอยังไม่ถอยเหรอเอาว่ากระทืบมัน หนีไปหนีไปเออโอ้ยเกือบแพ้ เราฆ่ามันไปหกร้อย <laughs> ฆ่ามันไปหกร้อยมันตายไปสองร้อยห้าสิบเก้านะครับผม หนีไปสามร้อยนะครับผมแล้วกำลังหนีอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม หนีไปโอ้โหแล้วเราเกือบผมเกือบตายเกมกระตุกมากนะครับผมโอ้โหเรื่องราวของดอนนะครับจะเป็นยังไงต่อไปนะครับตอนนี้ชัยชนะเป็นของดอมนะครับผมแล้วเราคนเดียวนะครับดูหน่อยตัวเราเราคนเดียวอยู่ไหนวะ โอ้ดอมนะครับเราคนเดียวเล่นไปสามร้อยสี่สิบเก้าตัวนะครับผมโอ้ยเดือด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 นะครับผมผมว่ามีเฉลยนั่นไงมาไอ้นี่เฉลยจับ จับเฉลยจับเฉลยเดี๋ยวมาปั๊มตัง อันนี้เอาปล่อยมันทำไมกดผิดโอ้โห เฉลยเอามาปั๊มตังก่อน เฉลยอ่ะ ปั๊มตังก่อนปั๊มตังก่อนเฉลยพวกนี้ต้องปั๊มตังอุ้ยจักรพรรดินี จักรพรรดินะครับผมนางเคยเออนางเคยแบบ ให้เมียเรามาเยอะนะครับให้เมียเรามาเยอะนะครับผมเอาวะ จะเริ่มสัมพันธ์ทำไมตรีนะครับผมจับแม่งเลยนะครับผมจับหมด <laughs> นักโทษอีกพันเอามาเลยเพราะว่าเรามันอยู่ในเมืองใหญ่อยู่แล้วเราจะสามารถขายนักโทษได้นะครับผมเอาวะไม่กลัวไม่มีเกรงกลัวอยู่แล้วนะครับผมอุ้ยผ่านชนะฉุยฉลุยจุยนะครับผมโหนี่ดูสิเกาะใหม่ปะเนี่ย มีเกาะที่แบบเจ๋งๆกว่านี้ไหม ไม่มีนะโอเค เอาบางอย่างไปก็พอนะครับผมแลกเงินอีกโอ้โหเอานี่เอานี้ต้องเอาหมดนะครับ ม้านี่ต้องเอาหมดนะครับผมเสื้อผ้านี่บางอย่างพอนะครับบางอย่างพอ มาดูดิอันไหนอันไหนดีของเราไหมไม่มีนะ ไม่มี โอเคไม่มีอันไหนดีของเราเลย แต่ก็เก็บมา เก็บมาให้หมดแหละนะครับผมเดี๋ยวไปขายในเมืองนะครับผมเก็บมาให้หมดเลยเออ เพราะยังไงก็อยู่ในเมืองเอ้ยไม่ได้เราต้องไอ้นี่นี่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลูกน้องด้วยนะครับให้ลูกน้องเป็นค่าประสบการณ์ด้วยนะครับนี่ทิ้ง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 อ่าได้ประมาณนี้นะครับหมื่นสามลูกน้องเอาเก็บเป็นค่าประสบการณ์ เออโหนู่นแตกทับพ่ายไปไง แตกทับพ่ายนะครับผมกลับไปที่เมืองก่อนนะครับผมนู่นกระจุยกระจายมึงหนีไปไหนหมดนะครับผมแตกนะครับทับแตก ทับแตกกระจุยนะครับผมอันดับแรกไปขายเฉลยก่อนไปที่โรงเตี๊ยมนะครับผมโอ้ยบานบานเลยให้มีให้ขายบานเลยนะครับผมเอาวะเราจะขายแล้วก็เก็บมาบางตัวที่แบบว่า บางตัวที่แบบว่าถ้าทางเก่งๆนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยเอามาเป็นพวกเนี่ยสี่สิบสี่ตัว <laughs> เลี้ยงไว้เลี้ยงมันไว้ เนี่ยทหารยังเก่งเนี่ยทหารม้าธนูเนี่ยเออเลี้ยงมันไว้เลี้ยงมันไว้นี่ด้วยเออเลี้ยงมันไว้โอ้โหแสนสองก็ รวยเละดีครับรวยเละดีครับรวยเละดีครับแสนสองไอ้ถังเบียร์ว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนไปคุยกับไอ้ ไปไปที่คุยโอ้โหเมียดีนะเรามาปกป้องเมียพอดีนะครับ ไปที่คุกนะครับไปดูลุงนักโทษดิ พวกนักโทษดิอือหือนักโทษเยอะมาก นะครับเอามาขายหมดนะครับไอ้พวกนักโทษพวกนี้เอามาขายหมดนะครับผม เลี้ยงเสียเขาสุกนะครับเลี้ยงเสียเขาสุกนะครับผม ไปไม่จะไปที่ห้องเก็บของเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ไปที่โรงเตี๊ยมนะครับขายใหม่อีกรอบนึงนะครับผมได้หกหมื่น <laughs> ขายลูกโหขายหมดนะครับผมเอาว่าจักรวรรดิแดนใต้ว่าไงว่าไงคุณดูดู stat ด้วยตอนนี้มีนักโทษอยู่ในมือเก้าในเมืองผมอะเก้าตัวนะครับเอ้ยหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวเลยอีกอีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่เมืองไหนนะครับส่วนส่วนนักโทษของเรา อยู่ที่โอนิลากับไพคารอนนะครับไม่ไปช่วยหรอกแต่ประเด็นก็คือกษัตริย์มึงอยู่ในเมืองกูด้วยเอาดิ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 ครับผม มึงจะบวกก็บวกนะอยากจะบวกก็บวกนะตอนนี้นะครับผมขอพักผ่อนก่อนนะครับผม เอ้ยไปที่ร้านค้าการค้าก่อนขายของก่อน ขายของก่อนขายของก่อนอ่า อ่าพวกธนูที่ไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แพงดีเว้ยเก็บไว้ก่อน ลูกธนูดีๆหรือเปล่าเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ไหนดูใครยังใครอยากได้ลูกธนูบวกสี่มั่งอ่าว่ะลูกน้องไม่ค่อยได้ใช้ธนูกันเลยอันนี้ใช้ไหม อ่าอุ้ยโหทะลวงห้าพ่อคุณ <laughs> โอ้ใช้ธนูดีกว่ากูอีก ไอเนี้ยอ่าโอ้โหทะลวงห้าทุกคนมีทะลวงห้าหมดเลยเหรอผมอ่ะเออผมก็ทะลวงห้าขายไปเถอะ นะครับขายไป เสื้อผ้า เสื้อชุดนะครับชุดเสื้อผ้าถุงมือ เทียสี่ อ่าไหมที่ภรรยาทอให้นะครับไม่ทิ้งขายไป ขายไปหมด โอ้โหแหลกแหลกโอ้โหมีติดหนี้นะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับผมลูกน้องติดหนี้เราไม่เป็นไรนะครับผมลูกน้องเราเองนะครับติดหนี้เราไม่เป็นไร โอ้วะต้องเคลียร์หน่อยน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักเยอะ ขนกงขนแกะเนื้ออันนี้นี่แกะหมูวัวเนี่ยอ่ะให้เกษตรกรไปเออนี่ให้เกษตรกรไปเอาวะเรียบร้อยขายแบบขาดทุนนะครับผมขายแบบขาดทุนโอ้โหมีล้านสองละ ตัวเราเองก็ level up นะครับตัวเราเองก็ level up นะครับผม รู้สึกว่าอืมผมต้องอัพธนูหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้ธนูบ่อยนะครับใช้ธนูบ่อย เอาวะผู้รักษา level up นะครับความคล่องแคล่วเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยไม่ไม่อัพรักษาแล้วเพราะคุณ <laughs> เอาคล่องแคล่วเพิ่มขึ้นอัพคล่องแคล่วไว้เอาไว้วิ่งหนีนะครับไว้วิ่งหนีนะครับผมมีใคร level up อีกไหมมีใคร level up อีกไหมไม่มีโอเคไปได้นะครับอย่าลืม save <laughs> save ทุกฝีก้าวโอ้ยนู่นนู่นเมืองหมู่บ้านเราถูกโจมตีเดี๋ยวจะออกไปแน่นอนแต่รอพักผ่อนก่อนนะครับพักผ่อนก่อน ออกไปบวกแน่นอน ที่โอ้โหแล้วก็เป็นเวลาสมควรแล้วนะครับตัด part เลยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปสำหรับวันนี้ลัคกี้ครับ